สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวคมอีสานพาม่วนครับ มื้อนี้เข้าโคกเข้าป่าคือเก่าคือเดิมแล้วพี่น้อง หาอยู่หากินตามวิถีชีวิตธรรมชาติแล้วพี่น้องครับ หาของอยู่ของกินกับป่ากับเข้าป่าเข้าโคกแล้วครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาหาหยัง ติดตามรับชมกันครับผม และครับผม พาพี่น้องเข้าโคกเข้าป่าคือเก่าคือเดิมแล้วพี่น้องครับ หาของอยู่ของกินเนาะ อาหารตามธรรมชาติวิถีแบบบ้านๆ เฮาครับผม ทั้งนี้ก็จะเป็นสิแปนจักหน่อยครับ เพราะว่าเพิ่นโดนไฟไหม้ไปช่วงว่าอากาศร้อนๆ ครับ เนาะ เกิดจากหยังเฮาก็บ่รู้ล่ะครับ แต่ว่าโดนไฟไหม้ครับผม แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ฝนตกใส่ครับ ฝนตกลงมานะครับ ก็ทำให้ต้นพริกต้นหยังหรือเป็นหญ้าเป็นต้นหมอกต้นไม้หรือเป็นผักต่างๆ ก็เขียวขึ้นมาครับผม นี่เป็นสถานที่หม่องใหม่ที่ผมพามามื้อนี้นะครับ ส่วนเฮามาหาหยังมื้อนี้ครับ พาพี่น้องไปรับชมกันครับผม ติดตามคลิปไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ คลิปแบบบ้านๆ คลิปอาหารการอยู่การกิน คลิปอาหารแบบป่า อาหารป่านะพี่น้องเนาะ ของป่านะครับผม พาพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวคมอีสานพาม่วนเด้อครับผม ไปครับพี่น้อง ย่างไปสินะครับ บรรยากาศเข้าป่า ท่านี้ก็จะโดนไฟไหม้ มันก็สิเป็นแปนนะครับ ก็ถือว่าง่ายๆ ครับผม เนาะ เดินง่ายนะครับ แต่ว่าอาหารการอยู่การกินก็ยังมีเหมือนเดิมครับ ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ นั่นนะครับพี่น้อง กว้างใหญ่ไพศาลนะครับ กว้างใหญ่ไพศาล โอ้ พี่น้อง เริ่มเขียวขจีขึ้นมาแล้วนะครับ เอาพี่น้องครับ ติดตามชมตอนต่อไปครับผม เจอแล้วครับผม วันนี้ครับ เราเจอแล้วนะครับ นี่ นี่ครับพี่น้อง นี่มันเป็นขวย มันเปิดฮูครับ อันนี้ที่เป็นแมงจีนูนครับ จีนูนแดงใหญ่ครับ แต่เพิ่นเฮ็ดขวยเฮ็ดแล้วก็เปิดฮูใหญ่ๆ จังซี่ครับผม มื้อนี้เฮามาหาแมงจีนูนครับ หรือว่าสิเป็นผักต่างๆ หรือสิเป็นอีหลอกอีหลอกเป็นละพี่น้องครับผม อีหลอกก็มีพอได้เก็บนะครับ นี่เฮาขุดลงไปเลยครับนี่ ขุดลงไปนะครับ มันก็จะอยู่ในใต้บริเวณใต้โคนต้นไม้ครับผม เอา ถือว่ามันมาครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวผมจะขุดให้เบิ่งนะครับผม แต่ว่าตอนขุดเพิ่นอาจสิบ่ได้ถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้อง โอ้ ตัวนี้ รูนี้มีอยู่สามตัวครับ ข้างในตัวหนึ่งครับผม หนึ่งตัว สองตัว สามตัวนี่ครับผม ก็ขุดลงไปแบบนี้ครับ ขุดลงไปแบบนี้ บริเวณใต้ต้นไม้นะครับผมนี่ ใต้ต้นไม้นี่ครับ ฮูเพิ่น ในรูครับ เขาลงไปลึกๆ จะบ่ลึกมากครับ ประมาณคืบหนึ่งนะครับ คืบหนึ่งหรือตื้นกว่านั้นนะครับผม สามตัวครับ เดี๋ยวผมหยิบเข้ามาให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ นี่ กินนูนแดงตัวใหญ่ๆ เลยครับผม มันหมานครับพี่น้องครับผม พี่น้องครับ หลุมนี่ รูนี่ คุ้ยนี่ หมานแฮงครับพี่น้อง 24 ตัวครับผม โอ้ แม่กินนูนเบิ่งพี่น้อง โอ้ นี่ครับ 24 ตัวนี่ครับนี่ เดี๋ยวครับ นี่ ต้นไม้ต้นเดียวครับผม นั่น ก็เป็นโพรงนะครับ เป็นขี้ดินเป็นโพรง เป็นดินคุยๆ ดินยุ่ยๆ ครับ ดินร่วนๆ เนาะ โอ้ย 24 ตัวครับผม เอา มันๆ พี่น้องครับ พี่น้องครับผม หาไปหามาก็เจออีกหนึ่งแนวกินครับ หนึ่งของกินที่แสนอร่อยนะครับ ถ้าผู้เคยอยู่เคยกินนี่พี่น้อง นี่ครับ มีใครรู้จักบ้างครับ โอ้ ของแซ่บเลยนี่ครับนี่ ต้นอีหลอกครับผม นี่ครับ อาหารการอยู่การกินครับ มีอะไรอะไรนี่เอานำกันครับผม เอาพี่น้อง แล้วก็เด็ดดีครับ ดึงยากจังหน่อยครับผม เอาพี่น้องครับ มันหมานครับผม มาเจอผักสดๆ ครับพี่น้องครับนี่ นี่พี่น้องอย่ามองข้ามนะครับ มันลักษณะใบกัน นี่ครับ ลักษณะใบ ลักษณะต้นเพิ่น เพิ่นก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ อันนี้คือผักกินได้นะครับผม ผักป่าที่กินได้ครับ เขาเรียกว่าผักบาซาดครับพี่น้อง ลวกนะครับ กินกับป่นกับแจ่วกับตำบักหุ่งเฮา โอ้ย แซ่บครับ มันๆ นะครับ แซ่บดีครับพี่น้อง นี่คือของอยู่ของกินอีกชนิดหนึ่งครับ ผักบาซาดครับผม นี่ครับผม แล้วเราก็มาเจอผักอีกหนึ่งชนิดครับ อันนี้ก็เป็นผักด้วยครับนี่ นี่ผักพี่น้อง นี่ ผักนะครับนี่ เขาเรียกว่าผักลิ้นแลนครับ ลิ้นแลน เอาไปลวกคือกันแหละครับผมนี่ ยอดงามๆ อ่อนๆ นะครับ อ่อน ละลายยอดเลยครับนี่ ผักลิ้นแลนครับ แต่ว่าเพิ่นจะออกรสขมหน่อยๆ นึงเด้อพี่น้องเด้อครับ แต่ว่าก็ลวกแซ่บกินกับป่นกับแจ่วกับ โอ้ย กินได้อะไรๆ เนี่ยครับผม นี่อาหารการกินอยู่โคกอยู่ป่าบ้านเฮาครับผม ครับพี่น้อง เจอต้นอีหลอกอีกแล้วครับ โอ้ย กำลังงามๆ กำลังเป็นดอกแล้วครับนี่ แกงแซ่บเลยครับนี่ โอ้ ต้นนี้ลวกนะครับ นี่ครับ ให้กินแซ่บๆ แกงแซ่บๆ นะครับผม ต้มน้ำฮ้อนๆ ให้เป็นสีอันนั้น สีออกเปื่อยๆ จักหน่อยนะครับ เราก็ค่อยล้างน้ำออกนะครับ มันจั่งสิบ่คันเด้อพี่น้องเด้อครับ เอาครับผม แกงแซ่บๆ ครับ มันๆ ครับมื้อนี้